พบกับผมเซลล์ใหญ่เหมือนเดิมนะครับกับ อีซูซุ ออนไลน์ by เซลล์ใหญ่นะครับผมหลาย อี พี ที่แล้วนะครับผมได้รีวิวรถรุ่นรุ่นหนึ่งครับผมนั่นคือรุ่น S D A นะครับเป็นรถรุ่นที่แต่งสวยและขายดีที่สุดนะครับเพราะว่าโปรโมชั่นเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทได้แม็กได้พร้อมเลยนะครับผมแต่วันนี้ครับมีอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมที่สเปคสูงกว่า S D A นะครับผมอยู่ด้านหลังผมแล้วนะครับเป็นรุ่นอะไรมาดูกันครับผม และที่อยู่ด้านข้างผมนี้นะครับเป็น อีซูซุ Space Cab นะครับตัวเตี้ยนะครับอีกหนึ่งรุ่นนะที่สเปคสูงกว่า S D A นะครับผมรุ่นที่อยู่ตรงนี้ก็คือรุ่น Space Cab L D A ครับผมซึ่งความต่างระหว่าง S D A กับ L D A มีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมาบอกให้ฟังกันครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับสิ่งที่ต่างกันก็คือไฟครับผม S D A นะครับจะเป็นไฟฮาโลเจนปกติมาตรฐานนะครับซึ่งจะได้แสงสีส้มทั่วไปนะครับ L D A นี้เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมกับ แอล อี ดี รอบข้างสวยงามมากกว่าเดิมนะครับลำแสงพุ่งไกลมากกว่าเดิมนะมาพร้อมกับไฟตัด นี่สังเกตนะครับตัว S D A เนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกนะแต่จะมีเบ้าไว้ให้แล้วลูกค้าสามารถติดไฟเพิ่มก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าเป็นรุ่น L D A นี้เนื่องจากราคาเพิ่มขึ้นมานะครับก็จะมีไฟตัดหมอกให้ด้วยเลยเท่ากับว่าคู่หน้าชั้นนี้สวยงามมากกว่าเดิมครับผมส่วนต่อมาที่ให้ความต่างนะครับก็จะคือโลโก้ Space Cab ในนี้นะครับจะเป็นตัวเป็นโลโก้แปะเข้ามานะครับถ้าเป็นรุ่น S D A เนี่ยจะเป็นสติกเกอร์นะตัวนี้เป็นโลโก้มานะครับผมพร้อมกับเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างเลยนะถ้าเป็นรุ่น S D A ไฟจะแปะตรงนี้เป็นไฟเลี้ยวนะครับนี่ด้านข้างความต่างจะอยู่ตรงนี้ครับอีกส่วนหนึ่งที่ต่างนะครับก็จะเป็นไฟด้านหลังนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี นะแล้วก็เลื่อนลงมาจะเป็นกันชนหลังนะครับจะไม่เข้ารูปเหมือนตัวยกสูงนะตัวนี้สามารถถอดออกได้นะครับกับกันชนหลังตัวนี้ตัวรุ่น L D A จะมาพร้อมให้เลยนะครับผม ด้านข้างก็จะประมาณนี้ครับนี่นี้ถอดออกได้นะรุ่น L D A นะครับเนื่องจากมีจอด้านหน้านะเวลาถอยหลังเราก็จะมีกล้องมองหลังให้ด้วยนะครับติดกับกระบะฝาท้ายแบบนี้เลยซึ่งเรามองด้านหลังแล้วเนี่ยเวลาใส่กันชนเป็นตัวสำเร็จรูปแบบนี้ก็สวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม อีกหนึ่งอย่างครับที่ต่างกันนะครับผมหลักๆเลยก็คือกุญแจครับตัวนี้จะเป็นกุญแจแบบรีโมทนะกด ล็อก และปลดล็อกได้นะครับผมตัวนี้ ภายในก็จะคล้ายๆกันครับ กระจกไฟฟ้า แบบนี้นะครับ นี่พวงมาลัย มีมัลติฟังก์ชันด้านซ้ายครับแล้วก็มีหน้าจอเจ็ดนิ้วนะเกียร์หกสปีด นี่แล้วก็เป็นเบาะผ้าครับ นี่เบาะผ้าแบบนี้ แล้วก็จะมีเป็นเบาะแคปให้ด้วยนะครับ ถือว่าภายในไม่ต่างกันมากนะครับตัวนี้กับตัว L D A กับ S D A นะและที่ขาดไม่ได้นะครับผมสำหรับโปรโมชั่นของรุ่น Spacecab L D A นะครับผมโปรโมชั่นพิเศษนะครับเพียง สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับผมพร้อมโปรโมชั่นเปลี่ยนแม็กให้อย่างที่เห็นเลยนะ S D A L D A ตัวไหนก็ได้ครับผมขึ้นอยู่กับลูกค้านะถ้าลูกค้ามีงบอยู่ประมาณอยู่ประมาณสัก สองหมื่น ก็เป็นรุ่น S D A ก็ได้ครับแต่ถ้ามีเพิ่มอีกสักหมื่นนึงเป็นรุ่น L D A ก็ถือว่าสวยงามครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกให้ นะครับผมแล้วก็กันชนหลังสวยงามเลยครับพร้อมไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกมองข้างนะท่านใดที่สนใจรถ Isuzu ทุกรุ่นนะครับผมอย่าลืมนะครับทักมาหาเซลล์ใหญ่ได้เลยนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เก้า สอง สอง หก หนึ่ง สี่ ครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม เก้า สอง สอง หก หนึ่ง สี่ เซลล์ใหญ่และ Isuzu ออนไลน์นะครับผมยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะครับผมหรือท่านใดอยากจะเข้ามาชมรถตัวจริงที่โชว์รูมก่อนก็ได้นะครับผมทักหาเซลล์ใหญ่นะมีทั้ง ไลน์นะครับผมทั้งในเพจนะครับและ YouTube ก็ทักมาหาเซลล์ใหญ่ได้เลยนะครับและเจอกันที่โชว์รูมนะครับผมคลิปหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนที่เซลล์ใหญ่จะมารีวิวให้ดูติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมขอบพระคุณมากครับผมสวัสดีครับ